ครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงนะครับครับชุดฝึกที่อยู่ข้างหน้าด้านหน้าเรานี่อ่ามันคือชุดฝึกอะไรครับ
ฝึก CNC Milling ครับ
ครับผมนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้เจ้าของชุดฝึกนี้แนะนำตัวกันก่อนแล้วกันว่าอยู่แผนกชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
ครับ ผมชื่อนายพิรวัตรทิพยสุภลักษณ์
ครับ
แผนกแผนกจ้างกลโรงงาน
อ๋อ
เทคนิคพัทลุงครับ
โอเคครับ
ผมชื่อนายธนพลมากคงครับ อยู่เทคนิคพัทลุงปวสสองครับ
ครับ
ผมนายเจนณรงค์นวลแก้วครับ อยู่เทคนิคพัทลุงปวสสองแผนกช่างกลโรงงานครับ
กับผมนายกิติพันธ์คำทองครับ อยู่แผนกช่างกลโรงงาน ปีปวสปีที่หนึ่งครับ
โอเคครับนี่ได้แนวคิดได้ไอเดียอะไรขึ้นมาเราถึงอยากจะสร้างชุดฝึกนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็คือว่าที่โรงเรียนมันมีอยู่ชุดฝึกเป็นเครื่อง CNC เครื่องใหญ่ มีอยู่เครื่องเดียวไม่เพียงพอต่อนักเรียนและก็ราคาก็กันแพงราคา
ครับ อืม
เป็นล้าน
อืมใช่ครับ
ก็เลยร่างชุดฝึกชุดนี้ขึ้นมาเพื่อว่าให้นักเรียนนักศึกษาได้ ได้ทำทัน
ได้ทำแล้วเข้าใจมากขึ้นด้วยนะฮะเพราะสิ
เพราะว่าเครื่องนู้นเครื่องใหญ่มีอย่างเครื่องเดียวนักเรียน
อืม
เรียนทั้งแผนก สี่วิชา
ครับ
เลยไม่ ทำได้แค่ เขียนโปรแกรมอย่างเดียวเลยไม่ได้รู้อันจริง
อ๋อได้ไม่ไม่ได้รู้ทางฮาร์ดแวร์ได้รู้แค่ซอฟต์แวร์นะครับผมได้รู้แค่ทฤษฎีอ่านั้นท่านผู้ชมสงสัยแล้วว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับอ่า
ครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยว
แล้วก็ไปเซต
นี่นี่ก็หันหัน
ใน
คนพูดหันไปดูกล้องครับคนพูดอยู่ที่เดิมอ่า
ตอนแรกก็ไปเซตในโปรแกรม Mark สามครับ เซตจูนให้ตรง
เครื่องเริ่มทำงานแล้วครับ
ครับ ก็ไปดูก้าหน้าจอ ว่าเครื่องนี้จะเคลื่อนที่ได้สามเกณฑ์เกณฑ์ X เกณฑ์ Y แล้วก็เกณฑ์ Z
อืมครับ
มันก็จะเริ่มประมาณ
ว่าง่ายๆนี่ทำตามที่เราออกแบบได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะว่าง่ายเหมือน CNC เครื่องใหญ่ๆเลย
ลักษณะมันก็เหมือนกันเลยครับ
ว่าง่าย อืม นี่ประหยัดพื้นที่ด้วยนะเนี่ยอ่าเล็กดี
ครับ เหมือนยกไป ห้องไหนที่นักห้องที่นักเรียนเรียนก็ได้ไม่จำเป็น
ครับ ครับ
มันเคลื่อนที่ง่ายสะดวก
นี่ต้นทุนในการผลิตเครื่องนี้นี่เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ โอ้นี่ซื้อเครื่องใหญ่ๆมานี่ก็พื้นที่นี่ก็เปลืองไปด้วยนี่แค่นี้แล้วก็ได้นักเรียนได้เข้าใจด้วยนะครับ อันนี้เครื่องมีความแม่นยำสูงมากเลยทีเดียวดูจากนะฮะ
มีความแม่นยำ ก็เหมือนกับเครื่องใหญ่เลยหลักการทำงานเลยครับ
อืมเอาหลักการมาเลย
ก็เครื่องใหญ่เด็กนักเรียนได้ใช้น้อยครับที่โรงเรียน
อ๋อครับ
บางคนก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า เวลาก็ไม่พอเพราะเด็กนักเรียนหลายคนในห้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวพอเท่านี้นะว่าง่ายชิ้นที่สมบูรณ์อ่ะก็จะออกมาเป็นในรูปแบบอย่างนี้ตามที่เราออกแบบทุกอันเลยนะฮะอ่า นี่ครับครับ อืม ถือว่าแม่นยำตามรูปที่ว่าง่ายรูปอะไรที่เราเขียนโปรแกรมไปนี่ออกมา
ที่เราเขียน
ครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณน้องๆของวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงมากเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันขอให้ได้ติดรางวัลเลยแล้วกันนะฮะครับเดี๋ยวไปพบกับพบกับชุดฝึกอีกมากมายเลยทีเดียวครับผม
จะขายใคร มากแค่ไหน